ครับต่อไปขอเชิญคุณสฤษดิ์ ชีวะธรรมานนท์ครับ
เรียนท่านประธานกฤษชีวธรรมนนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดชลบุรีเขตหกค่ะ วันนี้มีประเด็นปรึกษาหารือ เรื่องปัญหาการลักลอบทิ้งน้ำมัน ในทะเลอ่าวไทยและอันดามันค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบสลัดออยล์เกยชายหาดหลายจุดเช่นที่ก้นอ่าวบ้านแหลมฉบัง หาดก้นชนางรวมทั้งหาดบางแสนและภูเก็ตหลายครั้งก่อนหน้าซึ่งส่งผลกระทบให้ชาวประมง ในการหาปลาและความมั่นใจในการบริโภคอาหารทะเล อีกทั้งยังรวมไปถึงภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวทางทะเลซึ่งคราบน้ำมันดังกล่าวยังไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ ว่ามาจากไหนและใครเป็นผู้ลักลอบทิ้งน้ำมันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำซากหลายครั้ง ซึ่งประเมินค่าไม่ได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณอ่าวไทยและอันดามัน ที่สำคัญยังกระทบถึงความเชื่อมั่น ในคุณภาพอาหารทะเลที่ส่งออกด้วย ดังนั้นจึงอยากฝากเรียนท่านประธานร้องขอต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ได้โปรดให้ความสำคัญนำปัญหาดังกล่าวไปพิจารณาในชั้นคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาแก้ไขปัญหาและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีก เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยวและความเชื่อมั่นในคุณภาพวัตถุดิบของอาหารทะเลเพื่อการส่งออกและนำประเทศไทยไปสู่การเป็นครัวโลกต่อไปขอบคุณมากค่ะ